สวัสดีครับพบกับชาวนะครับวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูงนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับวันนี้มีพระสมเด็จนะครับมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับสนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับ จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่ตรงที่หน้าอกของท่านนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ จะเป็นออกเนื้อสีฟ้านะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยซุ้มสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้ ด้านหลังนะครับขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สามนะครับจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับ ซุ้มสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้ ด้านหลังนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับ แต่ละเนื้อแต่ละองค์พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อก็จะสวยออกมาประมาณนี้กันเลยนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ เป็นพระเก่านะครับ ด้านหลังจะเป็นไก่เชอนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ เป็นพระเก่านะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตุ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ด้านหลังเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็สวยๆนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ แบ่งปันกันองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีทั้งแบบเก็บเงินและแบบโอนเงินนะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่เจ็ดนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงของท่านก็สวยนะครับ องค์ที่แปดนะครับองค์นี้ ด้านหลังของท่านนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้านะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อเก่าๆสีสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ รูปทรงพิมพ์ฐานชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ เป็นพระเก่าพระดีนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่สิบนะครับองค์นี้สวยๆนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ จะมีความเงางามของเงางามขององค์ท่านนะครับขององค์ท่านจะมีแตกลายงาตามผิวพระนะครับสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะครับขององค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะครับ จะมีลงรักทองนิดๆนะครับ จะเป็นมุมบนด้านด้านขวานะครับขององค์ท่านนะครับ ซุ้มสวยนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้ ด้านหลังนะครับจะมีอักษรจีนหรือเปล่านะครับ ขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบสองนะครับองค์นี้พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อสวยกันเลยนะครับ น่าสนใจรับไปเช่าบูชากันนะครับแบ่งปันกันองค์ละสองร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับมีทั้งแบบเก็บเงินและแบบโอนเงินนะครับ ด้านหลังจะเป็นเหรียญนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ สนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด สิบสอง องค์นะครับ สิบสอง รายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ